ก็สวัสดีน้องๆทุกคนครับผมอ่ะวันนี้พี่เบิร์ดพา น้องๆทุกคนมาลุยเรื่องโจทย์ตรีโกณกันนิดนึงนะสำหรับอันนี้ก็ข้อนี้ก็จะเป็นข้อสอบเก่าของครูผู้ช่วยเนาะแต่ว่าก็ดูได้หลายๆหลายๆสนามละกัน ไม่ว่าจะเป็นครูผู้ช่วยหรือว่าครูผู้ช่วยที่เป็นเอกคณิตเอ่ยสอบมสามเข้ามสี่เอ่ยสอบเตรียมทหารเอ่ยสอบอะไรเอ่ยที่ใช้ตรีโกณก็สามารถดูแล้วก็นำไปสอบนำไปประยุกต์ได้เลยครับผมอ่ะมาดูกัน เขาบอกว่า sin a บวก cos a เนี่ยเท่ากับสามส่วนสองแล้วไอ้ sin กำลังสาม cos กำลังสามสูตรเท่าไหร่ ทีนี้ถ้าทำตรงนี้ครับพี่ก็ทำอ่าแบบนี้ ใช้สูตรหน้าบวกหลังกำลังสามแก้ไปเลยแล้วกันเนาะอ่าก็ไม่ยากแป๊บเดียว เราวิธีจำก็จะได้เป็นอะไรครับ หน้ากำลังสามบวกสามหน้ากำลังสองหลัง บวกสามหน้าแล้วก็หลังกำลังสองแล้วก็บวกหลังกำลังสามโอเคน้องบอกว่าเอาพี่แล้วถ้าตรงนี้เป็นลบอ่ะก็จะไปยากอะไรก็สลับเป็นลบบวกแล้วก็ลบแค่นั้นเองโอเคเคลียร์เนาะเคลียร์เนาะอ่ะไม่ยากครับไม่ยาก เพราะฉะนั้นเพราะฉะนั้นตัวนี้พี่บอกว่าอ่ะมา เราก็ยกกำลังสามแบบนี้ได้เลยป่ะน้องบอกว่าตั้งตั้งหน่อยก็ได้พี่ตั้งหน่อย <laughs> ตั้งหน่อยอ่ะพี่มาตั้งให้น้องหน่อยแล้วกัน sin บวก cos กำลังสามแบบนี้ดูออกปะพี่ก็ไม่ต้องมาเขียนเต็มอ่ะมันเสียเวลา แล้วก็สามส่วนสองกำลังสามเราไม่จำเป็นต้องเขียนเต็มถูกป่ะเพราะว่าเขียนแบบเนี้ยมันมีข้อดีก็มันก็คือเหมือนเป็นหน้ากับหลังได้เลยโอเคเนาะเราก็จะได้อะไรครับหน้ากำลังสามก็จะเป็น s กำลังสามบวกเออทีนี้น้องบอกว่าอ้าวพี่แล้วเราจะจำสูตรยังไงวะเนี่ยมันเยอะวิธีจำง่ายนิดเดียวครับน้องดูตรงนี้หน้าถูกปะกำลังสามดูนะกำลังสองลดลงเห็นปะกำลังหนึ่งแล้วก็ไม่มีหน้าเห็นปะหลังอะหลังมีไหมพจน์แรกมีหลังไหมไม่มีหลังเพิ่มขึ้นเป็นหลังกำลังหนึ่งเพิ่มขึ้นเป็นหลังกำลังสองแล้วก็หลังกำลังสามเห็นปะการจำง่ายเนาะหน้าค่อยๆลดลงหลังค่อยๆเพิ่มขึ้นเคลียร์ไหมอ่ะเพราะงั้นก็ต่อครับหน้ากำลังสามเสร็จแล้วก็สามหน้ากำลังสองหลังโอเคบวกด้วยสามหน้าหลังกำลังสองแล้วก็หลังกำลังสามนี่เท่ากับไอ้ตัวนี้ก็คืออะไรมันหารกันอยู่แจกเลขชี้กำลังเข้าไปได้ถูกปะก็จะเป็นสามกำลังสามก็คือยี่สิบเจ็ดหารด้วยสองกำลังสามก็คือแปดแบบนี้โอเคป่ะทำไงต่อครับนี่เราจับไอ้ตรงเนี้ยมาอยู่ใกล้ๆกันเพราะโจทย์มันถามตัวนี้โอ้มันเปลี่ยนเป็นเส้นตรงให้พี่เฉยเลยอ่ะจับไปอยู่ใกล้ๆกันเป็น s กำลังสามบวก c กำลังสามอืมตัวนี้เห็นไหมว่าเราพยายามดึงตัวร่วมมันได้ดึงตัวร่วมมันได้พี่ก็ดึงอะไรออกมาครับอ่าพี่ดึงสามแล้วก็ sin cos ออกมาอืมดึงสาม sin cos มันออกมา โอเคป่ะ โอเคป่ะ เราก็จะได้อะไร ตัวนี้มีสามออกมาแล้ว s ออกมาตัวหนึ่งถูกป่ะ cos ออกมาแล้ว แสดงว่ามันเหลืออะไร เหลือ sin ถูกไหม <coughs> บวกด้วยอะไรครับ อ่า สาม sin ออกมาแล้ว cos ออกมาแล้ว แสดงว่าเหลือ cos ตัวเดียว ก็บวกสี่ เท่ากับ ยี่สิบเจ็ดส่วนแปด โอเค ทีนี้จะเห็นว่า เฮ้ย มันไม่ออก มันไม่ออกก็ไม่มีปัญหาครับ พี่ก็บอกว่าตรงนี้น้องลองยกกำลังสองดูสิ ปึ๊บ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  ยกกำลังสองครับ โอเค มันก็จะได้อะไรครับ หน้าบวกหลังกำลังสอง อ่ะ ต้องเขียน ต้องเขียนไหม กำลังสองต้องเขียนสูตรไหม พี่น้องครับ ถ้าได้แล้วก็ไม่ต้องเขียนนะ หน้ากำลังสองครับ บวกสองหน้าหลัง บวกหลังกำลังสอง อ่ะ ทำเต็มๆให้ดูแบบนี้แหละ จะได้รู้ว่า เฮ้ย อ่ะ จะได้ใช้สูตรกันถูกเนาะ ก็จะเป็นครับ ไซน์กำลังสอง ถูกป่ะ บวกสองหน้าหลังก็คือสองไซน์คอส บวกหลังกำลังสองก็คือคอสกำลังสอง เท่ากับ เก้าส่วนสี่ แล้วตัวนี้เราก็จะได้ใช้สมบัติอะไรครับ เอกลักษณ์ตรีโกณ ไซน์กำลังสองบวกคอสกำลังสองเท่ากับหนึ่ง ถูกป่ะ เพราะฉะนั้นตัวนี้ก็เป็นหนึ่งบวกสองไซน์คอสเท่ากับเก้าส่วนสี่ เพราะฉะนั้นสองไซน์คอสเราก็จะได้เท่าไหร่เนี่ย สองไซน์คอสเราก็จะได้เท่าไหร่ ตรงนี้ก็ย้ายไปอะไรครับ ย้ายไปลบไง ย้ายไปลบ ถูกป่ะ ย้ายไปลบก็คือเก้าส่วนสี่ ลบหนึ่ง หนึ่งก็คือสี่ส่วนสี่ มันก็จะได้ห้าส่วนสี่ แบบนี้ โอเค เพราะฉะนั้นไซน์คอสเราเอาสองไปหารต่อครับ สองอยู่นี่เห็นป่ะ ย้ายลงมาหารก็จะเป็น ก็จะเป็นเท่าไหร่ ห้าส่วนแปด อ่า เพราะฉะนั้นจบครับ ไซน์คอสตรงนี้คือห้าส่วนแปด แล้วก็ไซน์บวกคอสมันก็คือตรงนี้ไง ไซน์บวกคอสโจทย์ให้มาแล้วคือสามส่วนสอง อืม เห็นปะ เพราะฉะนั้นเราก็จะได้แล้วครับ ไซน์กำลังสาม บวกคอสกำลังสาม แล้วก็ตัวนี้บวกเท่าไหร่เนี่ย อ่า ตัดหรือไม่ตัด ไม่ต้องตัดก็ได้เนาะ พี่ย้ายไปลบเลยแล้วกันเกะกะ เท่ากับ ยี่สิบเจ็ดส่วนแปดครับ แล้วก็ลบด้วย ไอ้ตัวนี้คูณกันเป็นเท่าไหร่ สิบห้า คูณนี่อีกก็คือ สี่สิบห้า ถูกปะ หรือน้องเอาสามไปคูณสามก่อนก็ได้ เป็นเก้า เก้าคูณห้าก็คือ สี่สิบห้า สี่สิบห้า แล้วส่วนข้างล่างก็คือ สิบหก โอเค คอรนอก็คือ สิบหก อืม แล้วก็ไอ้ตัวนี้ครับ แปด ต้องคูณสอง ถูกป่ะ เพราะฉะนั้น ยี่สิบเจ็ด คูณสอง ก็จะเป็น ห้าสิบสี่ ลบด้วย สี่สิบห้า ก็จะได้เท่ากับเท่าไหร่เนี่ย เก้า ถูกป่ะ เก้าส่วนสิบหก นั่นเอง ก็ตอบ โอเค เพราะฉะนั้นข้อนี้ก็ตอบ เก้า ส่วน สิบหก ครับผม ก็อันนี้ก็ดีนะ ข้อสอบข้อนี้เขาออกแบบมาให้ดี ดีงาม อลังการ เพราะว่าจะได้ฝึกใช้สูตรนี้ด้วย พี่จะได้ให้น้องทบทวนก็คือสูตรกำลังสองนะ สูตรมาม่านะ ถูกป่ะ เอกลักษณ์ตรีโกณ แล้วก็สูตรยกกำลังสามนะ โอเค ประมาณนี้เนาะ ก็เอาไปฝึกทำเป็นไอเดีย ถือว่าเป็นการทบทวนสูตรพหุนามแล้วกัน โอเค วันนี้ก็เอาโจทย์มาฝากประมาณนี้ครับผม โอเค วันนี้ไปแล้ว สวัสดีครับ